มาครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยัง
นี่
ยังไม่จมเลยครับเอา
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
เออ
มันใส่ได้บาดได้ปรุงกัน
เอาเอาลงเลย
ลงเลยนี่ครับหน่อไม้ส้มครับ ไข่ญี่ปุ่นหน่อย
ไปดู
เบียบลงเลยนี่ปุ๊บ
โอ้
หน่อไม้หลายกว่าไก่ครับ มันยังแซ่บๆพวกนี้ อาหารเบิดครับ
สูตรผู้ใดนี่
เสร็จเรียบร้อยอันนี้สูตรพยายามและสูตรใดเลย ตอนแรกสูตรใดดิ
อืม
ตอนแรกคุยกันสูตรใดเลยมาสูตรพยายามโอเคครับนี่ อ่ะสูตรหน่อไม้หลายกว่าไก่ นะครับจัดไป เราคนจังหน่อย อู้ ไก่หายไปใช่ เพี้ยนนั่นหน่อไม้ อือ นี่เดี๋ยวมึงได้หมอมึงได้หมอกัน อืม
ให้เห็นแต่หน่อไม้ค่ะ
ใส่ละไก่ <laughs> ไก่ไม่อยู่เห็นอยู่ โอเค
เอาไปแล้ว
แดกครับ นี่อันนี้ปลาแดก ต้มสุกนะครับนี่ เดี๋ยวเขย่ากัน มา ปึ๊บ อีกไว้
อืม เออ
โอเคนี่ แล้วก็นี่อะไรผงชูรสเหรอ
หมด
ผงชูรสนี่ ผงชูรส ที่มันสีเฮ็ดให้มันนัวนะครับ นี่ผงชูรสเอาหลายไปหลายปานใด นี่ป่ะ
เออ
หลายพอปานพอดี พอดีครับ แล้วก็ น้ำปลา
น้ำปลา
นี่ครับใส่สามอย่างหน่อย
อืม
สามอย่างนี่
เออไปแล้วพี่นี่
ที่นึง โอเค
เออ
เอาละ
เดี๋ยวมันจะเค็ม
ตรวจ เมื่อกี้เข้ม น้ำปลาฟงถือขาโอ้ my god
อืม
เชื่อยกน้ำปลาอีก
เวียนของดีแล้วเว้ย แค่หลังนะ
ไข่เต้าเลยมันเนาะไข่เต้า
อืม
น่าแซ่บมากเลยนี่
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ซิมเลยสาธิต ไข่อึ่งไข่อึ่ง
ซิมเลยมาเลยไหนซิมเลย นี่ครับ ซิมเลยครับนี่อืมห่อนได้ห่อนนะ
อือหือเป็นไงสาธิตฮ้อนฮ้อน
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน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 โอ้พ่นควัน เออ
จวดไป เงี้ยได้ตะพีเย็น
เรื่องแสบให้ลอยเรื่องฮ้อนให้ลั่น
อืม แก้วไว้ นัวไป
ขาดอิหยังไอ้สาธิต
ขาดบุญสาว
ไว้
ขาดผู้สาว
เช้าผู้สาวมานั่งกินหน่อไม้ส้มน้ำมานี่ แกงไก่เส้นหน่อไม้ส้มครับมาเด้อผู้สาวทางไหนที่เบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับกะ
เออ
มาครับมาก่อนมันสิเบิดนะครับ
ไอ้
หึ
ไอ้ โอ้ดา
อะไรก็
เอาด้วยไหม
เดี๋ยวเรียกว่านอนละไป
เดี๋ยว เนี่ยไอ้ริมน้ำมัน
กินน้ำก่อน นอนไปผมกินน้ำน้ำ ผมตักให้วะ อืม ได้ก็ได้ เฮียได้เฮียได้ เฮียได้เฮียได้ เฮียจะกินเฮียจะกิน อือ ปึ๊บ เนี่ย โอ้ครับทุกคน อืม จวดไป เข้มโหดปะ ได้กี่รอบไป ชิมรอบนึงชิมรอบนึง
ที่มึง
นี่ ครับ โอ้ควันออกห่วยๆฮ้อนๆ
เมื่อ ไอ้ บ่มีเลยเนี่ย มีเลย
อืมพอดีแล้ว อืม หน่อไม้ส้ม ส้มอีหลี ส้มปิดเลยโอ้
เหมือนมัน
แล้วพี่น้อง
my god
มัน
สำหรับที่นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหาน้ำบกก่อน
เหมือน เหมือนบูดติ